มันขับได้ด้วยโอ้โหเจ๋งสุดๆเลยโอ้โหกระจุยกระจายโอ้โห รถด่วนมาจากไหนเนี่ยถูกเหยียบหัวเกรียนแน่เราเอ้ยตายแน่เรา สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์อีกครั้งนะคะในเกม Shadow Bug เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมแนวน่ารักของนินจาต่อสู้ตะลุยด่านนะคะแก้ไขปริศนาและเกมนี้นะคะมีทำคะแนนแข่งกับผู้อื่นทั่วโลกด้วยนะคะอ่าตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นมาดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเขาก็จะสอนอ่าให้เรานะคะเอานิ้วนะคะ จิ้มค้างไว้หน้าจอนะคะอ่า อย่างนี้นะคะแล้วก็ปล่อย โอเคแล้วเราก็นี่ฟันศัตรูเลยนี่นะคะ ช่วงแรกๆเขาก็จะสอนอย่างนี้นะคะอ่าก็ง่ายมากนะคะ อ่า ช่วงแรกเราก็รู้วิธีเล่นแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปด่านจริงเลยดีกว่านะคะ อ่า อันนี้นะคะก็พยายามเอานิ้วจิ้มเพื่อเป็นคอมโบนะคะ นิ้วจิ้มศัตรูนะคะแล้วก็ มันจะกดเป็นคอมโบได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเมย์จะทำให้ดูนะคะ อ่า ฉันเป็นนินจาดำฉันจะไปกำจัดเหล่าปีศาจหน้าดำและฉันมีดาบคู่ใจโชะเชะนี่ฉันจะใช้ดาบคู่จัดการเจ้าปีศาจหน้าขนดำให้สิ้นซากอุ้ย ตายเลยแล้ว <laughs> อ่า ตายแล้ว เรานี่มัวแต่พูดนะเนี่ยโชะเป็นไง เวลาอ่าศัตรูนะคะ พุ่งมานะคะเราก็พยายามกดที่ตรงศัตรูเลยนะคะมันจะมีแบบว่ากดเป็นคอมโบเลยนะคะอ่าเราก็ผ่านแล้วนะคะอันนี้ก็จะต้องทำเวลาให้ได้แล้วก็เก็บ ศัตรูนะคะก็ต้องทำเวลานะคะอันนี้เกมนี้ อ่านี่โชะนั่นไงมาอีกตัวนึงแล้วนี่นะ อ่า อย่า มาสู้กับฉันนะไอ้ค้างคาวนี่อันนี้ก็จะกดเลยนะคะ กดที่อ่าศัตรูเลยนะคะมันก็จะคอมโบแบบนี้เลยนะคะ อ่าเข้ามาโชะโอ้โห เป็นไง อ่าในที่สุดเมย์ก็ได้ทั้งสามดาวแน่อ่าก็ผ่านนะคะด่านนี้อ่า ก็ง่ายเนาะไม่ยากมาก เดี๋ยวเราก็ไป ด่านที่สี่เลยนะคะโอเค หวัดดีไอ้เจ้าปีศาจค้างคาวนี่เป็นไงเจอดาบคู่ใจของฉันแหลมเฟี้ยวแทงไปเลยเป็นไงเชือกอืออึสเอือกนี่เป็นไงนี่ combo เลยเราโอ้โหเป็นนินจาที่โหดจริงๆเลยเราเนี่ย อ่า อึส พุ่ง อ่าเอ้ยกระโดด combo โชะเชะโอ้โห ตีลังกาหนึ่งตลบโอ้โห ช่วงแรกๆนะคะก็จะเป็นด่านที่ง่ายมากนะคะเห็นเขาบอกว่าช่วงหลังๆจะมีการแก้ไขปริศนาด้วยนะคะ เป็นอะไรที่แบบเริ่มยากขึ้น อ่าอันนี้เมย์ก็เล่นช่วงแรกให้น้องๆดูก่อนเลย อ่า มา โอ้โหเจ้าค้างคาว นี่บินเข้ามาตายนะแท้โชะเชะนี่โชะนี่ skill combo นี่นะ พยายามทำ combo เยอะๆนะคะมันก็จะทำให้เราได้คะแนนเยอะนะคะ อ่าปล่อยฉันไปเถอะไม่ปล่อยนี่แน่ฟันหัวแบะเลยเป็นไงอ่าตัวนั้นบินชิวเลยนะแกโชะนี่ ชุบชวับ โชะเชะนี่ เราต้องทำภารกิจเออตายเลยถูก <laughs> ถูกน้ำทิ่มตูด เอาใหม่ ฉันจะต้องผ่านไปโดยที่ไม่ถูก น้ำจิ้มตูดโอ้โห เราเป็นนินจา ที่โหดที่สุด อ่าก็ผ่านแล้วนะคะอันนี้ อันนี้นะคะเราก็ทำคะแนนเล่นกับคนอื่นแข่งกับคนอื่นได้ด้วยนะคะ อ่า อ่าเดี๋ยวเราก็ ไปด่านต่อไปเลยละกันนะคะ โอ้โหออกค้างคาวร้อนนี่แน่โชะเชะชวับนี่กระโดดอย่างสวยงามนี่แน่ โอ้โผล่มาเหรอนี่แน่ตีอือหือโชะเป็นไงโผล่มาจากท่อใช่ไหม โอ้โหอันนี้นะคะก็จะเป็นคอมโบเลยนะคะไม่กด อ่าก็ผ่านนะคะอันนี้ก็ง่ายเนาะไม่ยากมากเลย อ่า มาลุยกันต่อ ชวบนี่โอ้โหน้ำหล่นลงไปนะตายแน่ๆเลยเราตูดบานแน่เลยอ่าอุ้ยมีแท่งอะไรให้เราโยกด้วยอ่า อ๋อโยกได้ด้วยชวับ อ่ กระโดดไปไปตรงนี้เหรอ เอออะไรโผล่มานี่แน่ฟันหัวขาดกระจุยกระจายเลยนะมาเหรอนี่ขู่ฉันเหรอนี่เอ้ยจับนินจากินแม่งเลยเนี่ยนี่จะกินฉันเหรอนี่ อ่า ออกมาอีกดิออกมาดินี่นี่แน่ชวบนี่กัน นี่นี่ ตายซะนี่อ่าโยกแท่งก่อนนี่ อ๋อเจ้าค้างคาวโหตกลงไปตายแน่เลยเรา นี่นะโชะเชะโอ้โห ผ่านชิหลิว อ่า แกเข้ามานะเข้ามาเจอนะเจอดาบคู่แน่ อ่านิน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 โชะนี่อ่า ขันโยก ชวบนี่หล่นเข้ามาตรงนี้ อือหือกลไกเยอะชะมัดเลยเรานี่แน่เห็นแล้วรำคาญลูกตานี่กระโดดฟันเลย ฟันให้หัวแบะนะ เฮ้ยไอ้นินจาเตี้ยโอ้ยว่าฉันเหรอเดี๋ยวแกตาย ไม่ดีหรอกแกนี่อ่าฉันก็ผ่านแล้วโอ้โหง่ายได้จริงๆเลย อ่าในที่สุดเมย์ก็ผ่านอีกแล้วนะคะโอ้โหเป็นอะไรที่ง่ายมาก อันนี้นะคะเมย์ก็เล่น ด่านแปดไปแล้วนะคะ ซึ่งด่านแปดเนี่ยเมย์ก็ เล่นได้แค่ดาวเดียวเองนะคะโอเคเดี๋ยวเมย์จะทำให้แบบ เป็นสามดาวให้ได้นะคะชวับนี่กระโดดนี่กระโดดฟันนี่หัวแบะหัวขาดชวับ เออพุ่งมาจากไหนเนี่ย โอ้โห งับเมย์ตายเนี่ย นี่เอาเอาขวานมาฟันฉันเหรอเฮ้ยค่อยๆย่องไปฟันในนินจานี่แกฟันฉันไม่ได้หรอก ค่อยๆย่องย่องมาอือหือ มารัวมารัวคอมโบนะฟันรัวเหมือนกันแวบโชะนี่นี่ไม่หวั่นอึสอ่า กระโดดอย่างสวยงาม นิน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 จะไปฆ่าเดี๋ยวนี้ล่ะครับชวับโชะนี่เฮ้ยไอ้บอทกระจอกเออกระจอกใช่ไหมตายเลยหรือไง โอ้โห แกกินฉันเหรอ งับหัวฉันใช่ไหมแกต้องตายชวบโชะอุ้ยอุ้ยมันโผล่มาจากท่อโอ้โหเกือบ เกือบหัวขาดแล้วเรา ชวับนี่ อันนี้ก็จะเน้นคอมโบเลยนะคะนี่กด แวบนี่ นี่กระโดดเห็นเราไหมเนี่ยเห็นฉันเห็นแกนั่งอยู่รถใช่รถปะ ใช่ไหมได้ยินเสียงรถ นี่อันนี้ใช่ปะต้องดึงคันโยกอุ๊ยมันขับได้ด้วยโอ้โหเจ๋งสดๆเลยโอ้โหกระจุยกระจายโอ้โหรถด่วนมาจากไหนเนี่ยถูกเหยียบหัวเกรียนแน่เราเอ้ยตายแน่เราเอ้าเมย์ก็นึกว่าจะตายนะคะโอ้โห เรามาดูกันนะคะว่า เราได้แค่สองเอง <laughs> ไม่ใช่สาม เมย์อุตส่าห์ว่าจะให้เล่นได้สามดาวนะคะ จะเล่นด่านเก้าดีหรือว่า ไม่เอาอ่ะเมย์เห็นแล้วค่ะตาเมย์อยากเล่นตรงอันนี้มันดาวใหญ่ด้วยนะคะเมย์อยากได้แบบคะแนนเยอะๆนะคะ โอเคเดี๋ยวเมย์จะ เล่นให้ ได้คะแนนแบบเยอะๆก่อนนะคะแล้วก็ได้สามดาวโอเคฟันหัวมันฟันหัวมันแกจะฟันหัวฉันเหรอชวบนี่กินดาบคู่เป็นไงชวบนี่ดาบฉันคม อ่าเข้ามา เฮ้ย เข้ามาเหรอเออ นี่โชเช นี่คอมโบกัน นี่ตีลังกาโดดอย่างสวยงามนี่แน่ฟัน เข้ามาสินี่แน่ นี่ เออนี่อุ้ยเกือบไปแล้วนะคะ พยายามอย่าให้มันกินหัวเราแน่ ชวบนี่โดดเป็นคอมโบเลยเราชวบนี่กระโดดอย่างสวยงามเห็นเราไหมเห็นอยู่ดีนั่นแหละฉันรู้แกอยู่นี่ อ่าครับนี่รถถังมาแล้วนี่ชนเลยกระจุยกระจายหมดเลย <laughs> มันน่าจะขับได้นานๆกว่านี้หน่อยนะคะป่านนี้เมย์ก็คงขับแบบชนแบบแหลกลานกระจุยกระจายแล้วนะคะอ่าในที่สุดเมย์ก็ได้สามดาวโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ ง่ายมาก <laughs> ก่อนหน้านี้ก็เล่นได้เท่านั้น <laughs> ได้ไม่กี่ดาวตอนนี้ก็ได้สามดาวแล้วนะคะก็เลยบอกว่าง่ายอ่ะก็จะมีหลายด่านเลยนะคะนี้ให้เราเล่นนะคะแล้วก็แข่งกับคนอื่นได้ด้วยซึ่งตอนนี้เมย์ก็ยังไม่รู้นะคะว่าแข่งกับคนอื่นยังไงนะคะ อ่าโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ